สวัสดีครับวันนี้เรามาแกะเมนูหมึกยัดไส้ทอดกระเทียมป้าติ๋มนะครับ นี่ก็เป็นปลาหมึกที่เราทำความสะอาดมาแล้วนะครับอ่ะแล้วก็นำมาบั้งนะครับบั้งให้เป็นอย่างนี้อ่ะเพื่อเวลามันหดตัวจะได้ไม่ดันไส้เราออกไปนะครับ ต่อไปก็เป็นหมูสับครับ กระเทียมไทยโขกนะครับ กระเทียมสับต้นหอมซอยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาปรุงรสไส้ปลาหมึกกันครับ ใส่ด้วยผงปรุงรสนะครับอ่าซอสฝาเขียวซีอิ๊วขาวนะครับ และก็น้ำมันหอยครับ ต้นหอมกระเทียมสับนะครับ ใส่ไปอย่างละนิดละหน่อยครับ ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงครับ ให้มันตัดนะครับอ่าผงพริกไทยป่นนะครับอ่าขยำขยำให้เข้ากันครับ ตัวไส้ของเราก็จะมีรสชาติที่กลมกล่อมหอมนะครับอ่าคั้นเริ่มได้ที่เลยครับ เริ่มเหนียวแล้วครับ เข้ากันดีแล้วก็มายัดไส้ที่ปลาหมึกเลย เราก็จะยัดลงไปนะครับอ่าให้มันครบทุกตัวนะครับ นี่แบบนี้ก็ประมาณนี้ครับอ่าได้แล้ว ครบทุกตัวแล้วก็ต่อไปเราก็จะนำไปลวกนะครับอ่าลวกเพื่อไม่ให้ปลาหมึกมันมีกลิ่นคาว ให้มันสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออีกวิธีหนึ่งก็นำไปนึ่งก็ได้นะครับอ่าตามด้วยหนวดครับอ่าหนวดนี่ไม่ต้องลวกนานครับเดี๋ยวมันหดครับ ก็เหมือนได้ที่เราก็ตักขึ้นนะครับ หรือใครที่อยากจะให้สุกเลยก็ได้นะครับอ่าก็กะเอานะครับมาครับแน่นๆครับตักขึ้นพักนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำขั้นตอนการเจียวกระเทียมกันนะครับอ่าเรามาเจียวกันเลย นี่ คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าสีมันจะเหลืองอ่านี่ให้มันสีประมาณนี้นะครับ เริ่มจะได้ที่แล้วครับ เริ่มจะเหลืองหอมกรอบแล้วนะครับอ่า นี่ประมาณนี้เราก็ตักขึ้นไปพักไว้ครับอ่า ตักขึ้นไปพักไว้ เราก็จะใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมนี่ใส่ปลาหมึกของเราลงไปทอดก่อนนะครับอ่าทอดสักหน่อยครับ เพราะว่ามันยังไม่สุกดี ก็ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดจนกว่าหมึกมันจะ ตึงแล้วก็แบบแน่นๆนะครับ นั่นคือมันเริ่มสุกแล้วนะครับ พอได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็ตักน้ำมันออกนะครับอ่าตักน้ำมันออกสักหน่อยครับอ่าแล้วก็มาปรุงรสเลยง่ายๆครับ ไม่ต้องปรุงเข้มนะครับอ่าซอสปรุงรสน้ำปลานะครับอ่าอย่างนิดอย่างละหน่อยนะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวอ่าน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ ผงนัวหน่อยนะครับอ่าแล้วก็ผัดครับง่ายๆครับ ไม่ต้องให้มันเข้มนะให้มันแบบเข้มข้นนะไม่ให้มันเค็มนะครับ ใส่หนวดปลาหมึกเราลงไปนะครับ ก็ผัดนะครับ มันจะงดงวดครับ ใส่กระเทียมเดี๋ยวเราลงไปที่เหลือก็จะเหลือไว้โรยหน้าหน่อยนะครับ นี่ แล้วก็ผัดต่อไปครับ ผัดให้ น้ำซอสมันเข้ากับตัวกระเทียม แล้วก็เคลือบที่ตัวปลาหมึกนะครับ นี่ผัดไปครับ นี่เริ่มได้แล้วครับ เริ่ม ประมาณนี้ เราก็มาเสิร์ฟกันเลย นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนไหมครับ เหมือนของป้าติ๋มไหมครับ ไส้แน่นๆเลยนะครับ นี่ เข้มข้นเข้มข้นกินกับข้าวสวยนี่ก็ กินเล่นก็อร่อยครับ นี่กระเทียมเจียวโรยหน้าลงไปครับ พริกไทยป่นโรยไปหน่อยครับ เพิ่มความหอม นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ครับปลาหมึกยัดไส้ทอดกระเทียมป้าติ๋มนะครับผม มาดูครับมาดูครับ แน่นๆครับ ไส้หอมๆแบบอร่อยอร่อยเลยครับ นี่ ไปลองทำดูนะครับ แล้วจะติดใจ